52 ใบ
ลูกค้าทุกท่าน เพื่อปฏิบัติตามนโยบายจากทางภาครัฐโรบินสันขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านกรุณาสแกน QR code
อันนี้คือ13ชุด ชุด4ใบ
จ้ะ เป็น48อันนี้เป็น52ใบ
ชุด4ใบ13ชุด ถือก่อนครับ
ใบได้2ใบ3ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 10 12 14 16 18 18บวก3เป็นเท่าไหร่เฮ้ย
ทั้งหมด31
21 21บวก3เป็น 24 24บวก3เป็น27
10บวก3 14
27บวก3เป็น30 33 36 39
41
41
4 44
44บวก3เป็น47
48นับดี
47เอานับใหม่
48
นับใหม่เดี๋ยวหวยโอละเวงเอาขึ้น
ลูกค้าทุกท่าน เพื่อปฏิบัติตามนโยบายจากทางภาครัฐ
2 4 6 8 10 12 14 อันนี้ 14 ใบครับ
โรบินสันขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านกรุณาสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนในเว็บไทยชนะหรือลงทะเบียนในสมุดรายชื่อก่อนและหลังการเข้าใช้บริการค่ะ
อันนี้ 14 15 16 17 18 18ด้วยนับไปได้ใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือ30บวก18เป็น48 48บวกกับ
นี้52
อันนี้52
อ่า
52แม่นบ่แม่นบ่ครับผมนับได้เท่าไหร่ก็13 13คูณ4 13คูณ4เป็นเท่าไหร่
เพื่อลงทะเบียนในเว็บไทยชนะ
ครับ
ในสมุดรายชื่อก่อนและหลัง
ว้ายถ่ายรูปจะเป้ามาซื้อลอตเตอรี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
<laughs>
FC อันนี้ เอาเจ้ามาซื้อๆบ่ได้จกโทรศัพท์ออกมาบวกเครื่องคิดเลข4คูณ13เป็นเท่าไหร่บุได้ใส่เพิ่นน้ำ <laughs> 52บวก4บวก48เป็น100ใบนะครับอันนี้100ใบ
อ่า 100
ชุด4 ใบนี้500บาทใช่ไหมครับ
ทีนี้เลขนี้ต่อ
อีกอันหนึ่ง หนึ่งเอาเกินแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนี้ก็52
เพื่อปฏิบัติตามนโยบายจาก
52ใบ อันนี้ก็ เป็นว่าได้48 1 2 3 4ครับ หามาจากไหนครับทำไมได้เยอะจัง
ได้เยอะได้เย
ได้เยอะกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวผมไม่มีเงินซื้อ 2 4 6 8 10 12 14 14 ใบ เอาเหมือนกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
จ่ายแล้วค่ะ
จ่ายแล้ว โอเคครับ
แม่แถม2 ล้าน
โอ้ยแถมแถมแถมมีแถมด้วย อันนี้ของแถม
ของแถม
ครับ
แม่มีของ
โอ้มีของแถมด้วยขอบคุณมากๆเลยครับฝากรวมกันหน่อยครับ
เลขโควิด-19แล้วกัน
มีแถมมีแถม โอ้ช่วยโควิดเนาะ แถมมาได้รางวัลที่หนึ่งทำไงเนี่ยเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นคุณรัตนาอันนี้
เออบ่แม่นคนละคนกัน
<laughs> ที่นี่มีแถมด้วยขอบคุณครับ
ก็ถ่ายรูปนำใช่ไหมถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะแม่
ถือให้หน่อย
น้องชวนไปหาเพื่อนผู้ใหญ่บ้านอยู่นะ
อ่า
เอาแมสเอาแมส
เอากล้องหนูดีกว่า
อ๋ออันนี้ผมไลฟ์สด
อ๋อเหรอ
กล้องนี้ถ่ายกล้องนั้นถือ
ใช่
โอ้จะถ่ายยังไงล่ะเนาะ
อ้าว
เดี๋ยว
ถ่ายยังไง ถือให้หน่อยครับแม่ค้าครับ
ค่ะยังไงคะ
ถือซื้อๆครับ
แม่
เอาครึ่งตัวเอาครึ่งตัวครับ
เอาเป็นเกลือค่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม
โอเค
เอากันเสียกันเสีย
กันเสียอีกรูปหนึ่ง
กดตรงกลางเลยค่ะ
ตรงกลางเลยเนาะ
จ้า
ถือ
เออ
เอา
กดกลับก่อนค่ะ
เอามันให้ซื้อพรีเมียมมาสั่น
เป็นมหาขนาดกล้องอันนี้ไม่สั่นหนูไม่ work เลย กล้องทำไมไม่ work เดี๋ยวนะแป๊บนึงอยากถ่ายสวยๆก็ไม่ได้อ่ะ
เอามาครับ
โอเคนะครับหนึ่งสองสาม
เออคือสวยแท้
หนึ่งสองสาม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
16วันที่16เรารอดูไลฟ์
วันที่16รอ15
15เลย
16ก็รอ
ก่อนหวยออก
บ้านหนูสำนัก
บ้านผมบอกครับ
ที่สร้างมาจาก
เอา GPS หา GPS ให้เพื่อนหน่อย มันมี GPS อยู่ครับ แต่มันยาว พี่น้องเอาผู้ใดแผงนี้มีหวยดังมาสกลนคร
อ๋อ
ซื้อที่นี่แถมด้วยซื้อกี่ใบถึงแถมครับ ซื้อ100 ใบถึงแถม1 ใบนะครับ อาจารย์เอาแต่02ใช่ครับ
ตอนเคยเข้ากลุ่มได้เปลี่ยนลายแล้วลายมันหาย
ไม่ไกลครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ก็เคยเข้าไปดู
นี่นะครับพี่น้องมันค้าง
เท่าไหร่
อาจารย์ครับเมื่อวานเอาเลขบัตรคิวอาจารย์ไปซื้อลาวได้3 ตัวตรงและ2 ตัวด้วยค่ะ เลิศหมานมากเลย
มันหมานมันหมาน
ครับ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 
สวัสดีครับ
ไปก่อน
เจอกันอีกทีเจอกันที่อ่างทอง
ครับ ครับ
ห่างกัน 1-2 เมตร รวมถึงหมั่นล้างมือหลังการสัมผัสจุดต่างๆภายในห้าง
เมื่อวานไปคำชะโนด
ปึ้งนะครับ
ฮะ
เป็นปึ้งอะไรไง
บไดมีสำนี
ยังไม่รวมที่บ้าน
มีอีก ไม่ได้มีแค่นี้มีอีกแล้วก็มีอีกอย่างมากมายประมาณ20 ใบ ที่อยู่ที่บ้านที่ซื้อมาแล้ว เลขนี้เลย
เราเน้นเลขเนาะเราไม่ได้ซื้อแบบ ว่าน
ฮะเบิงถ้ามันออกมานะ
สอง
เหรอ
โอ้ย
คือ
รางวัลที่หนึ่ง
ใครไม่ชอบใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับทุกคนอันเลขผมมันไม่เข้ามา2 งวดแล้วนะ เลขผมมันไม่เข้ามา2 งวดแล้วไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม เพราะว่า
เรามาแลกเปลี่ยนกันนะ
คืออันนี้เราเอามาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนกันมาไลฟ์สดให้ดูแบบว่าเป็นคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งรายการก็แล้วกันนะครับทุกคน